ลี่จำได้ไหมไอตอนที่ตั๊กเคยเรียนเทคนิคแล้วโดนกระทืบอะ
อ่าอ่าจำได้
เล่าให้ฟังหน่อยดิ
เป็นสิบอะที่โดนกระทืบละหน้าวิไลอะร้านลูกชิ้นอะ
ไปเอาเมียเขาอะเนาะถูกไหม
อืม แล้วเขามาเอาเรื่องไง
พี่มีคนอื่นมายืนยันไหมครับ แค่นี้มันยังเชื่อไม่ได้
ได้กูมีอีกคนที่มาเป็นเพื่อนกูช่วยกูมึงจะฟังไหม อ่า
เล่าเรื่องตอนมีเรื่องครั้งแรกหน่อยครับ
เราเรื่องตอนมีเรื่องครั้งแรก มีเรื่องเทคนิคครั้งแรกเรื่องไปจีบเมียเขาวะดิไปล่อเมียเขา จะเล่าให้ฟัง อันเนี้ยเรื่องจริง คือตอนเรียนเทคนิคตอนนั้นอะฝนตก ตอนนั้นฝนตก อ่ะเดี๋ยวคนดูหาว่าผมโม้ให้ผมโทรไปหาเพื่อนเลยไหม
เกือบจะ20,000แล้วครับ
อ่ะเดี๋ ยวผม
พี่ชายทั้งหมดเลยนะ
อ่า อ่ะดูนะ อุ้ยขอบคุณครับน้องขอบคุณครับขอบคุณครับอ่ะเดี๋ยวผม โทรถามให้เลย ดูไหมฟังไหม
อยากไปกินเหล้ากับพี่สักวันต้องโอนเท่าไหร่
หลายหมื่นอ่ะ อ่ะเดี๋ยวนี่อ่ะเดี๋ยวจะให้ดู อันนี้แบบไม่ได้โทรหรืออะไรเลยนะ เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังเลยเดี๋ยวผมโทรให้เลย
คิดถึงพี่โด่งพี่เต้ยไหมครับ ตาเชฟ56 อย่าขี้โม้เยอะอี
อ่ะผมจะโทรให้ดูเลยเอาเลยไหมอ่ะดูนะไม่มีการโทรนะไม่ออน48นาทีถ้ารับเดี๋ยวผมถามเลยว่าผมมาเคยโดนกระทืบไหมอ่ะจริงๆตอนนั้นผมโดนเยอะมาก อ่ะเดี๋ยวผมเอาให้ดู ถ้าเพื่อนผมคนนี้มันรับนะ นะดูอันนี้นะไม่พิมพ์ไม่ ฮัลโหลลี่
เออ
ลี่จำได้ไหมไอตอนที่ตั๊กเคยเรียนเทคนิคแล้วโดนกระทืบอะ
อ่าอ่าจำได้
เล่าให้ฟังหน่อยดิคือตอนนั้นทำยังไงนะ ที่โดนอะ
ก็ เป็นสิบอะที่โดนกระทืบละหน้าวิไลอะร้านลูกชิ้นอะ
เป็น
กระทืบน่วมอะ
โดนเรื่องอะไรนะ
ก็ โดนเรื่องผู้หญิงแหละ
ไปเอาเมียเขาอะเนาะถูกไหม
อืม แล้วเขามาเอาเรื่องไง
ตอนนั้นมี
User was moved out of your channel.
โดนอะไรบ้างอะที่ลี่เห็นอะ
ก็ มีโดน safety อะ มี
นะ
หลายตีนอะ
แล้วมีอะไรอีก
ก็มีตีนมีหมัดอะ
มีหมวกไหม
เออฟาดบุบะอิ่มอะ โดนไปหลายตุ๊บอะอิ่มอะ
คือแต่มันเร็วอะ จำไม่ได้อะอันนั้นอะ
อืม ใช่มันชุลมุนไง
โอเคครับโอเค
โอเค
ไม่ได้เตรียมอันนี้จริงๆอันนี้จริงๆมัน ใครเรียนเทคนิคจะรู้จริง
555 ไอสัตว์ทำหน้าภูมิใจอีกที่มิงโดนกระทืบ
ๆไม่ใช่ภูมิใจอันนี้ผมพูดตรงๆเลยว่าจริงๆ เออเอาจริงๆอันนั้นนะผมโดนจริงๆเว้ย มันก็คือครั้งหนึ่งอะในชีวิตอะที่เรียนเทคนิคอะ เอาตรงเลย นั่นแหละ
พอๆกันอะทั้งคู่เปิดหัวมากูก็ไม่เชื่อละ
อ่ะก็ไม่เป็นไรผมก็ไม่จำเป็นต้องบอกว่าไม่ต้องไม่ทุกคนต้องเชื่อผมนะทุกคนมีความคิดอันเนี้ยเรื่องจริงผมไม่โกหก
สาวถ้ำกำลังมาเลยตะ @dg289
เออ โอ้ พอเถอะเว็บพนันเอ้ยพี่ขอร้องแหละอย่ามาหาแดงใน stream พี่เลยน้อง
ลี่อีกแล้วพี่มีคนอื่นมายืนยันไหมครับแค่นี้มันยังเชื่อไม่ได้
ได้กูมีอีกคนที่มาเป็นเพื่อนกูช่วยกูมึงจะฟังไหม เอาไหม อาชวินอยู่ไหมชื่อโดง อาชวิน ฟังไหมล่ะ อาชาวินมีตัวเขียนเบื้องอะไรวะ A W R A W อาชาวินเขียนยังไงวะ เดี๋ยวเขียนให้ดู เดี๋ยวดู อาชาวินเขียนยังไงวะ
ตามึงจำเจเกมที่มึงเล่นได้ไหมกูไปสมัครกลุ่มมันเสียไป 7,000 แม่งปิดจุกกูไม่เห็นอะไรเลย
อ๋อก็งอมมาเดมึงไปโชว์เองอาชาวินเขียนยังไงวะภาษาอังกฤษอ่ะ อาชาวินเขียนยังไงวะ อาชาวิน นี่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 คนนี้คนนี้น่าจะเป็นคนนี้
เปิดเฟซเกษมน้ำเพรชให้ดูหน่อยครับ
นี่นี่เดี๋ยวกูโทรให้เลย โทรหาพี่โด่งก่อนเขาชื่อโด่ง นี่เพื่อนผม
ตอนนั้นผมเห็นอยู่ครับพี่มาลีโคตรสุดอ่ะตอนนั้นคนรุ่มพี่จัดแต่เอาพี่ไม่ลง
นี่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  ผมโทรถามเลย
พวกเว็บพนันเงียบๆหน่อยครับ ไม่จอยหวักน้อง เด็กดูเยอะ
ผมถามให้ โทรถามได้เลยคนนี้ก็อยู่ในเหตุการณ์
เรื่องจริงครับรองเท้าเซฟตี้ที่มึงโดนช้อนหน้าไว้นั้นกูเองอยากโดนอีกไหม
เดี๋ยวผมต้องถามไม่อยากโดนแล้วครับ อันนี้เพื่อนผมตอนเรียนเทคนิค จบแล้วมั้งเรียนจบแล้ว พี่โด่ง อันนี้ก็ช่วยผมเหมือนกันรอมันรับก่อนไม่รับสายว่ะ ถ้ารับเดี๋ยวผมบอก โทรกลับนะ เนี่ยไอ้คนเดี๋ยวให้ดู ถ้าเขาโทรกลับมานะ เออถ้าไม่เชื่อก็ไม่เป็นไรใครไม่เชื่อก็ไม่เป็นไรเอาเป็นว่า มันเป็นเรื่องจริงเว้ย จริงๆมันเป็นเรื่องจริง เพื่อนมีแฟนโอจนเขามีลูกกันแล้วครับ มีแล้วดิ เออก็ ไม่รู้อ่ะคนดูจะเชื่อผมไม่เชื่อผมไม่เป็นไร มึงเล่นไอจีด้วยเหรอ ไม่ไอจีผมไม่ได้เล่น ไอจีผมก็ไม่ได้เล่นเป็นปีเลยแบบอู้หลายปีอะผมไม่เคยเล่นเลยผมเพิ่งมาลองเล่นเนี่ยแล้วผมก็เพิ่งลงรูปเนี่ย
เล่าเรื่องตอนทีพี่เมาในผับแล้วพี่ไปเอาดับแกแก่จนแตกในให้ฟังหน่อยครับ
ไม่มีครับไม่มี
เห็นพี่คิงบอกมา
ไม่มีครับอันนั้นมึงมั่ว อันนี้ อันนี้รูปสมัยตอนที่ออก Fortuner แรกๆไปกับคุณแม่ อันนี้ไปวัดนะไปให้เขาเจิม ดูดิแต่ละคอมเมนต์
คนที่ชื่อโอมด้วยป่ะที่เรียนสมัยโดนเขากระทืบสงกาดไปสาดน้ำเขา
อ่า อ่าใช่สงกรานต์ผมก็โดนกระทืบ เอออันเนี้ยจริง อันนี้ผมเพิ่งลงรูปนี้ไป สมัยนี้ผมหล่อปะ หล่อจัดอะ ถ้าผมมองคนดูอย่างนี้คนดูกลัวผมไหม
มาครั้งแรกครับพี่มาลีช่วยด่าไอต้นให้หน่อยครับ
ถ้าคนดู ไอ้ต้นลุยกะหรี่แม่ขายหีลุยดอกทอง กลัวผมปะ ติดตามไอจียังไงครับ ไม่รู้ว่ะข้างล่างข้างล่าง ผมทิ้งไว้ให้อยู่กับเฟซอะ มันจะมีอยู่เป็นลิงก์บอกอยู่มั้ง ไม่เคยเล่นเลย
เพื่อนมีลูกมีเมียแล้วเฮียมีเมียไหมครับ เล่าเรื่องไปนัวสาวเอ็นที่พัทยาดีกว่า
โอ้โห ไอ้เหี้ยยาไม่เอาไม่เล่า
แล้วไหนรูปตอนเป็นเด็กเดินงานครับพี่
อ้าวถ้า พี่ไม่เคยเป็นเด็กเดิน ไอ้ที่คนดูเห็นภาพที่ผมอะเพื่อนเอาลงที่เพื่อนมันจับหัวแล้วผมจับรองเท้าเพื่อนอ่ะ
ผมรักพี่นะครับ
คือไอ้คนนั้นน่ะ
ด่าไอไผ่ให้หน่อยครับ
มันโดนผมแกล้งตลอดแล้วทีเนี้ยมันบอกว่าก่อนจบอ่ะผมขอพี่รูปเอ้ยผมขอเพื่อนรูปหนึ่งได้ไหม
มันชอบกวนส้นตีน
ก็คือยอมให้ผมแบบถ่ายอย่างนี้ได้ไหมเออไหนๆก็จะจบแล้วไงผมก็เลยถ่ายกับมันอย่างนั้น เออ
กูกราบงามงามเลย พี่ด่าไอโอให้หน่อยมันชอบชักว่าว
ไม่ด่าชื่อนี้ด่าไม่ได้ชื่อนี้ด่าปุ๊บ ข้างหลังนะโทษทีรู้เรื่อง รู้เลยแหละ ลองพูดดูเถอะ ฉันหลอกกูอีกแล้ว กูจำฝังใจแล้วชื่อเนี่ย ตอนแรกกูไม่รู้ไง แต่ทีนี้กูรู้แล้ว เพราะว่าพวกมึงคิดอะไร
ขอดูรูปที่ลืมล้างหน้าบ้านจมูกขาวหน่อยครับ
ผมเคยคิด ผมเห็นคลิปที่พี่โดนตบอายเลยไอดอลกูเหรอวะโอ้ไอที่โดนตบมาเพราะว่าเนาะเพื่อนผมอะมันบอกว่ากูขอลองตบมึงได้ไหมถ่ายคลิปเล่นๆแต่อย่าทำอะไรกูนะเพื่อน กูขอร้อง เออกูขอตบมึงสักทีสองทีได้ไหมมึงก็ตบกูหลายทีแล้ว
กูพูดจริงๆถ้ากูเห็นหน้าเมื่อกี้กูกลัวนึกว่าเด็กช่างบุรีรัมย์
มันไม่ต้องกลัว ซุยอีกแล้วเห็นไหม
เฮียตอบผมสิครับว่ามีเมียไหมไม่เอาสายหน้ายูเยื่อง
ครับ ไม่มีครับ
วันนี้วันเกิดผมอวยพรให้หน่อยครับพี่ตะ
Happy Birthday น้องมีความสุขมากน้องเกิดกันทุกวันเลยอ่ะน้อง พี่ไลท์ทีไรน้องเกิดกันทุกวันเลยเว้ย
เล่าเรื่องตอนทีพี่เอาตัวเข้าแลกกับการไม่รับระบบเด็กช้างหน่อยครับ ตูดมีขี้เลือดออกไหม
ไม่เคยทำแบบนั้นครับ
แอบชอบน้องเพื่อนที่ชื่อเจนนี่ทำไงดีครับพี่
แอบชอบน้องเพื่อนที่ชื่อเจนนี่ไปบอกเขาตรงๆครับหรือว่าไปกล่อมให้เขาเมาแล้วก็ลักหลับเลยรับรองเพื่อนกับเพื่อนมึงอ่ะเพื่อนมึงจะเรียกว่าคุณพ่อ นั่นแหละที่ละมาของว่าเพื่อนรัก แล้วคลิปที่พี่ อะไรอะพี่เสือไปหาตอนนั่งที่อ๋ออันพี่เสือเขาแกล้งไม่กล้าทำหรอก
ขอถามนะครับ
ผมเห็นพี่ถ่าย
ทำไมสมัยก่อนพี่ผมตรงใส่เสื้อลิงด้วย
กับยังโอมตัดต่อหรือรูปจริงโอ้ตัดต่อครับน้องจะไปถ่ายจริงได้ไงไม่เคยเจอเขาเลย
วันนี้วัดเกิดผมอวยคมให้หน่อยครับ
วันนี้วันเกิดผมอวยคมอวยคมพ่อมึงอะไปให้แม่มึงอะอวยคม
ไอเหี้ยรอ10 นาทีละเมื่อไหร่จะเล่าสักทีวะไอตะลาบแลบ
น่าเห็นไหมล่ะ เห็นไหมล่ะน้องใหญ่พี่โดนจับไง ดูจากทรงแล้วเห็นไหม พี่ยอมรับไหมครับที่พี่เคยมีแฟนสองคนตอนนี้ยังเป็นแบบนี้อยู่ไหมครับอ๋อไม่แล้วครับมีคนเดียวแล้วครับ แต่ถ้าใคร สวยๆแบบ ทรงซ้อลายเต็มหลังอะไรเงี้ยว่ากันอีกที
พี่ครับ
ไม่รู้หรอกผ่านใครมาได้ไง
ตอนพี่นอกใจพี่นุกไปเย็ดคนอื่นสมองพี่ตอนนั้นอยากเย็ดอย่างเดียวเลยหรอมีคิดบ้างม
ผ่านกูครั้งเดียวแล้วก็โอ้โห โอ้โห
เพราะมึงชอบพูดล้อหลอกแบบนี้ไงเลยโดนรองเท้าเซฟตี้ช้อนหน้า
โอ้โห โอ้
ด่าเพื่อนผมให้หน่อยครับ
ครับ
พ่อชื่อแง่
ไอ้เงี้ย จะให้พี่ด่าใครน้องถ้าพี่ไปทำคอนเทนต์ไลฟ์สดนอกบ้านพี่โดนนะนี่
พี่ชายเล่าเรื่องที่ผมโดนรุมกระทืบ1
อืม
ถึง 10แล้วพี่ตามมาช่วยผมหน่อยครับ
อ๋อไม่มีหรอกครับน้องอืมกูว่ากูมึงว่ากูโม้ไอ้ที่นี่โม้กว่ากูอีกเนี่ย
คิดถึงพี่ไหมน้องชายเลิฟพีทบัวหวาน
โอ้ไว้ก่อนเลยพิษบัวหวาน คิดถึงเฉยๆพอแล้ว กูรั่วไม่ไหวแล้วฮ่าฮ่ารั่วอะไรน้องยางลมเหรอ
ด่าไอเฟิร์สหลานผู้ใหญ่เบิ้มหน่อย
ด่าไอ้เฟิร์สหลานผู้ใหญ่เบิ้ม ไอ้เบิ้มเหรอ ไอ้เบิ้มเพื่อนผมอะนะ เฮ้ยขอบคุณสมาชิกครับอุ้ยสมัครมาแล้วเว้ย หนึ่งสายเอ้ยหนึ่งลายเว้ย
เมื่อไหร่จะแข่งฟีฟ่ากับคิงอีก
อืม โอ้ยยังไม่รู้เลยครับแข่งไปก็ชนะ
เฮียพูดว่าไม่มีเมียไว้หน่อยครับ ขอดังดังยูเยื่อง
โอ้โห100เลยเหรอ ไม่มีเมียเว
ตอ้นพี่มาลีไปเย็ดคนอื่นหรือกะหรี่สมองพี่ตอนนั้นไม่มีหน้าเมียลอยมาเลยใช่ไหมถามจากใจ
ย 100ก็เท่านี้อ่ะ เฮ้ย มึงถามเฮียอะไรนักหนาเนี่ยไอ้เฮีย มึงเป็นเฮียอะไรกับกูเนี่ย
ทั้งเทคนิคเขาใส่รองเท้า safety กันหมดมีพี่ใส่ Converse อยู่คนเดียวจริงไหมครับ
โอ้โหไอ้เฮีย จริงครับ
ด่าพ่อไอเบลหน่อยครับอีหนุ่ย
อีนุย มึงให้กูด่าใครนักหนาน้องเอ้ยเขาจะเกลียดปากพี่เอาเวลาพี่ไปไหนพี่จะไม่รอด จริงๆนะ ผมไปไหนไม่รอดจริงนะ แค่ออกแค่จังหวัดโคราชสู่จังหวัดเชียงใหม่ก็ จะโดนแหล่ไม่โดนแหล่เหรอน้อง
ฟูรักในนะคะ
ฮะ เล่นเกมตอนไหนครับโอ้โหคุยกับคนดูก่อนครับสักชั่วโมงหน่อยๆ อันนี้จะชั่วโมงหนึ่งละ ก่อนเล่นเดี๋ยวเล่นไม่มีเวลาคุย
พี่จำได้ปะที่ไปเป็นตัวประกอบเพลงพี่บิ๊กดีเจราช
ประกอบอะไรกูไม่ได้เป็นประกอบครับตอนนั้นนะเขาจะให้กูร้องด้วยแต่กูไม่กล้าร้อง เออ รู้เอ้ยกูตาจักแลดำดูดิดูดิดูดิ
เฮียจำวันนั้นได้ไหมที่นากาตะวันที่เฮียไปนัวสาวสาว3-4 คนกลางถนนเพราะเมา
เฮียจำวันนั้นได้ไหมนากาตะวันที่ไม่มีอ่ะ โอ้โห
ตอนพี่เย็ดกะหรี่หรือคนอื่นก่อนจะเสียบเย็ดหน้าเมียลอยมาบ้างไหมถามจริงจากใจ
มึงดูดิ มึงดูดิอ่ะเนี่ย เอากูไปทำอะไรอย่างนี้อีกแล้ว
ด่าคนชื่อก้านหน่อยครับ
โอ้ยเฮีย
มันปั่นแต่สล็อต
ก็ปล่อยมันไปเถอะ มันปั่นสล็อตมันเอาตังค์น้องไปปั่นไหมล่ะ
พี่มาลีครับ
ครับ
ปังปอนติดการพนันไม่หยุดเลยช่วยบอกมันหน่อยครับ
พี่จะบอกมันยังไง เอ้ยไอ้ปังปอนมึงเลิกเล่นการพนันดี
เวลาไปเที่ยวเด็กเอ็นเขาเล่าว่าพี่ตะล้วงเก่งจริงไหมคะ
ก็เคยล้วงครับตอนนั้นน่ะไม่มีเงินตอนนั้นมีแบงค์ยี่ก็ไม่กล้าเนาะ ก็เลยทำอย่างนี้ขยำแล้วก็แบบว่าเนี่ยเดี๋ยวพี่ล้วง
ด่าคนชื่อวัดสอสอเมืองชนหน่อยครับ
เขาก็ให้ล้วงนั่นแหละครับแล้วก็ เหลี่ยมไงอยากจับหลายรอบก็เอาเงินกลับมาคืนบอกว่า แล้วทีอาร์เขามองนมอย่างเงี้ยเอาเงินอยู่ไหนคะโอ้โหอยู่กับมือต้องล้วงใหม่
เพื่อนผมกำลังเครียดในชีวิตพี่ตั๊กให้กำลังเพื่อนผมหน่อยครับบลูลาดพร้าว
อย่างเงี้ย ล้วงทีมือวิ่งหาหัวนมอ่ะ เฮ้ยขอบคุณ100ครับเพื่อนกำลังเครียดในชีวิตตาให้กำลังใจเพื่อนผมหน่อยบูลาดพร้าว
ด่าไอ้เฮียภูให้หน่อยครับ
สู้ๆนะบูลาดพร้าวน้อง
มันเป็นเพย์บอยโคราช
ด่าอุ้ย ระดับเพย์บอยโคราชไปให้กูไปด่าเขามาหากูอีกแมวหรอก
เพื่อนกูเรียนเทคนิคโคราช
ไอ้นี่หมอจัดเอา
เขารู้จักมึงอะเด็กเดินของจริงอย่าฟอร์มเก่งเดียวกูทุบไอ้สัตว์
โอ้ยมึงไปถามดิรู้จักรุ่นพี่ตาเขาเกิดไหม
พี่มาลีครับ
หมอยันพีอา
จำได้ไหมตอนที่พี่มีเมียสองคนเหมือนหล่อไอควาย
<laughs> ไม่หล่อหรอก แต่ว่าแบบสาวติดอะโดนทีอะ
อีหม่ม
สาวติดอะโดนทีอะ